อธิษฐานจิตนี้ไม่ใช่เป็นความโลภ หรือค้ากำไรเกินควร เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับธุรกิจไม่ได้ อธิษฐานจิตก็คือการตั้งเป้าหมาย ว่าเราอยากจะไปเป็นอะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไร ที่เราอธิษฐานจิต และบุญก็จะเป็นเครื่องสนับสนุน เป็นพลังสนับสนุนให้เป็นไปตามความปรารถนาเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวความโลภ ถ้าความโลภเกิดขึ้นบุญไม่เกิด มันตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นทำแล้วที่เราอธิษฐานจิตเราก็เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำแต่ละครั้งไม่ว่าทำเล็กทำน้อย ท่านปรารถนาเป็นพุทธภูมิทั้งนั้นซึ่งเป็นภูมิอันใหญ่ถวายดอกไม้บูชาพระเจดีย์บางชาติท่านดอกหนึ่ง แต่ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นภูมิอันใหญ่ ถ้าเราจะไปคิดว่า เป็นการค้ากำไรเกินควรมันก็ไม่ถูก แต่ว่าท่านกำลังสั่งสมบุญเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น เรียกว่าอธิษฐานบารมี กำลังรวบรวม บุญ สั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนปลวกค่อยๆก่อตัว จากดินก้อนเล็กๆขึ้นไป เหมือนตึกก็ต้องค่อยๆก่อสร้างกันขึ้นไป จนกว่าจะไปถึงเป้าหมายของตึกที่ได้ตั้งใจเอาไว้